เจนนี่รับแชทลับหลุดจัดหนักเก้าเคลียร์หนี้แม่หลักล้านใช้วิธีไม่น่ารักตัดดอก หลังจากที่มีประเด็นโจมตีกันอย่างหนักหลายเรื่องในโลกโซเชียลของนักร้องสาวอย่างเจนนี่และลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น จนทำให้ต้องเงียบหายไปพักใหญ่ และวันนี้เป็นรายการแรกครับที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดเผยทุกเรื่องทุกประเด็น ทั้งเรื่องเงิน เจ็ดสิบ สามสิบ เรื่องหนี้สินที่คุณแม่มีเจ้าหนี้มาทวงเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องดราม่าสร้างบ้านให้กับคุณพ่อ ไหนจะเรื่องเด็กในค่ายนะครับที่ยังลาออกไปแล้ว และเด็กที่ยังอยู่กับค่าขนมห้าร้อยบาท โดยเจ้าตัวนะครับก็ได้มาเปิดใจทุกประเด็น โดยเจนนี่นั้นก็ยังเปิดใจถึงประเด็นดราม่าเรื่องหนี้สินคุณแม่ครับว่า หลังจากที่เป็นข่าวกับป้าแมวเคลียร์กันเสร็จแล้ว แต่วิธีของหนูอาจจะไม่น่ารักตรงที่ว่า ถ้าแม่เป็นหนี้สามแสน หนูจะบอกว่าหนูจ่ายแค่สองแสนจบได้ไหม เงินต้นอาจจะแสนห้า มันไม่ได้ต่ำกว่าต้นทุน ที่เหลือก็คือดอก คือมันจะไม่ค่อยเต็มจำนวน อย่างที่รู้ว่าไม่ค่อยจะถูกกฎหมายกันสักเท่าไหร่ แต่ทุกคนก็โอเคนะเวลานั้น แต่พอมีคลิปป้าแมวออกมา กลายเป็นว่าเจ้าหนี้เก่าก็จะเริ่มกลับมาเอาส่วนที่เหลือกันยกใหญ่ หนูก็เลยจ่ายเต็มจำนวนทุกคน มีเจ้าใหม่มาด้วย เขาก็บอกว่าที่เขาไม่มา เพราะเขาสงสารหนู เขาดูข่าวหนี้สินของแม่ แต่ตอนนี้เหมือนสามีของเขาป่วย เขาเลยอยากขอได้ไหม ก็มีบางคนที่หลงลืมกันบ้าง เพราะว่าเราก็อยู่มาหลายจังหวัด ก็เป็นหนี้กันมาตลอด มีเข้ามาตั้งแต่เริ่มดังใหม่ๆ เราก็ต้องวางแผนการเงินกัน ที่เคลียร์ไปแล้วก็หลักล้าน จนน่าจะหมดแล้ว เพราะตอนที่เป็นข่าวหนูก็โพสต์เลยว่าให้มา ไม่มีหลักฐานก็ไม่เป็นไร ขอให้แม่กับหนูจำได้ก็พอ เราก็บอกกับเจ้าหนี้ว่าต้นทุนนั้นไม่ขาดแน่นอน แต่ดอกขอเท่านี้นะ แล้วคลิป TikTok ที่พูดถึงเจ้าหนี้ล่ะ เจนนี่นะครับตอบว่าอันนี้หนูขอโทษทุกคน หนูไปเจอ status เฟซบุ๊ก ก็พูดตามคำคมเล่นๆ สุดท้ายเรามีข่าวหนี้สิน คนก็เอาคลิปนี้มารีใหม่ คือมันเป็นคลิปเก่ามากๆ ทำให้หนูรู้ว่าเราควร save ตัวเองทุกเรื่อง เพราะอนาคตมันกลับมาหาเราได้หมดเลย น้อยใจไหมเวลาเกิดเรื่องมีแต่คนมาทับถมเรา เจนนี่บอกว่าที่ผ่านมาก็คือที่สุดแล้วในชีวิต ไม่เคยร้องไห้นานขนาดนั้น ก็ออกมาไลฟ์สดนู่นนี่ แล้วก็มีผู้ใหญ่มาเตือนบอกว่าให้เราหยุดซะ ให้เชื่อเขา เขาอยู่ในวงการมาก่อน หนูก็ทำมาตลอด สุดท้ายหนูก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆด้วย คือเสียใจมากๆ แต่พอหันหลังไปดูคนรอบข้าง สิ่งของรอบตัวที่เราสร้างมันขึ้นมา มันก็คุ้มดีนะ ถึงแม้มันจะแลกมาด้วยน้ำตา แล้วดราม่าเด็กๆในค่ายล่ะ เจนนี่นะครับตอบว่าวันที่เป็นข่าวนั้น คนแรกที่ลาออกไปก็คือน้องเปา แล้วก็เป็นข่าวดัง หนูก็เลยเรียกทุกคนมาประชุมรวมกันว่าใครอยากออกก็ออกเลย เพราะบางทีผู้ปกครองที่ดูข่าวเขาก็เครียดกัน บางครอบครัวก็โทรมาหาหนู สรุปก็ออกไปทั้งหมดห้าคน ก็เหลือยี่สิบสามคน ที่เหลือหนูก็เลยนัดเซ็นสัญญาเลย ก็มีทนาย มีผู้ปกครอง สงสัยตรงไหนก็ถามกันได้เลย ข้อตกลงนั้นก็ชัดเจนทุกอย่าง เราดูแลทุกคนเหมือนครอบครัว แชทที่หลุดออกมานั้นก็มีทั้งจริงและปลอม แชทในกลุ่มอันนั้นเราก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ น้องคงเสียความรู้สึกกับคำหยาบที่เราว่าไป แต่ตอนนั้นอารมณ์โกรธหลายอย่างมันก็เข้ามา หลังจากเกิดเรื่องมันก็ทำให้หนูเห็นข้อบกพร่องของหนูแทบจะทุกจุด คือไม่มีอะไรหนักหนาไปกว่านี้แล้ว เราก็บอกน้องๆในค่ายว่าต่อไปนี้ ถ้ามีอะไรก็คุยกับเราตรงๆ เราก็ตั้งกฎกันว่าจะไม่พูดคำหยาบคายในกลุ่ม ไม่นินทาใคร เจนนี่กล่าวเปิดใจครับ เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังเจ้าตัวนั้นเงียบหายไปพักใหญ่ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ